สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Genshin Impact กันเนาะ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ quest โลก ซึ่งก็คือ จุดนัดพบนะครับของแม่มดละมั้งนะ อยู่ตรงเนี้ยครับ จริงไม่มีอะไรเลยเนาะ คือแค่เดินมาเฉยๆเนาะ แต่ผมอยากรู้ว่ามีเนื้อเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมเนี่ยมันจะ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่คิดว่าไม่นะ เพราะว่าวันโอ้โหวันพฤหัสนี้สี่ชั่วโมงรวดมันหนักหนาสาหัสมากนะครับอืมโอเค ประตูเหรอทำไมมีแต่ประตูแล้วเนี่ย Nicole ทำไมคุณ คุณให้ผมมาแต่ประตูอ้าวละถ้ามาฝั่งนี้ล่ะอ๋อ
昔々、
นานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งหนีออกจากบ้าน
家出したとある若者がモラを使い果たしてしまい、
หลังจากใช้โมราที่มีจนหมด เขาก็เดินตัวสั่นเทาท่ามกลางความหนาวเหน็บของฤดูหนาวด้วยเสื้อผ้าบาง
寒い冬に薄着で震えながら歩いていたわ。その時、
ๆทันใดนั้น เขาก็ล่วงลงสู่สถานที่แปลกประหลาดแห่งหนึ่ง
若者は足を踏み外し、奇妙な空間へと落ちてしまう。
ก่อนที่เขาจะทันได้ตั้งตัวก็มีเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลอ่ะอันนี้หมายถึงผมเหรอครับ
状況をつかめずにいると、
อ่ะฮะอันนี้หมายถึงผมปะ
遠いところから
ไม่น่าใช่นะ
こんな声が聞こえてきた。
อย่างน้อยผมก็ไม่หนาวเหน็บนะ เออ
ここは
นี่คือกระท่อมลับของแม่มดผู้เป็นอมตะ Nicole โคโค่
永遠不滅の大魔女ニコラ・ココの秘密の小屋。
พ่อหนุ่มผู้อับจนหนทางจงบอกความปรารถนาในใจของเธอมาและแม่มดผู้ยิ่งใหญ่จะทำให้มันเป็นจริง
落ちぶれた若者よ、あなたの願いを言いなさい。この偉大なる魔女があなたを導き、
อื
その願いを叶えてあげるわ。
ม
あれ、
อ่าเดี๋ยวนะ
なんか変な声が聞こえた気がするぞ。
ทำไมไพมอนรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะเนี่ยแปลกจริง
ニコラ・ココって
นิโคล่าโคโค่เหรอ
誰だ？
เรารู้จักคนนั้นด้วยเหรอ
知り合いにそんなやついたかな？
ก็ก็อาจจะรู้จักก็ได้ครับอืมอ่ะตามแสงไปอันนี้เสียงที่เขาอัดไว้หรือเปล่าเนี่ย
若者は
ชายหนุ่มทึ่งในความสูงส่งและงดงามของแม่มด
気品漂う美しい魔女に驚き、
หลังจากเงียบไปนาน
長い沈黙の後、
เขาก็เอ่ยปากกับแม่มดอย่างจริงจัง
真剣に語りかけた。
อันนี้ผมต้องพูดปะอ๋อไม่ใช่
ああ、悠久の魔女、
แม่มดจากแดนไกลผู้เลอโฉมและเปี่ยมด้วยสติปัญญาพอได้พบคุณหัวใจของผมก็เต้นแรงความปรารถนาของคุณก็คือความปรารถนาของผม
美しき魔女、聡明なる魔女よ。あなたに会うと思わず心が揺れ動く。魔女はかすかな笑みを浮かべた。
รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของแม่มดงั้นก็ช่วยทำอะไรบางอย่างให้ฉันเท่าที่เธอทำได้
ならば、私のためにできる限りのことをしなさい。
การนำทางมาถึง แล้วและรางวัลกำลังรอเธออยู่ในอนาคต
導きはすぐそこまで来ている。
導きって
เอการนำทางเหรอ
この光ってる玉のことか？
หมายถึงไอ้ก้อนแสงเนี่ยปะอ่าฮะทำไมทำไมเราเป็นตัวละครได้ปะเนี่ย
秘密の小屋？
กระท่อมลับอย่างนั้นเหรอเขาพูดด้วย
若者は困惑した。
แววตาสงสัย กระท่อมที่ว่านี่อยู่ไหนนะ
それは一体どこに？
อ่ะมีแต่ประตูครับตอนเนี้ย
若者の問いかけに、
เมื่อที่คำถามของเขาเสียงแม่มดก็แสดงถึงความตื่นตระหนกอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน
魔女は珍しく動揺の混じった声で答えた。うん。
เดี๋ยวก่อนนะ
設定として
เธอเป็นตัวละครที่ขี้อายขนาดนี้เลยเหรอ
少しシャイすぎるかしら。
อืมช่างเถอะตอนนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะคุณนายคงช่วยปรับแต่งให้ได้
まあいいわ。とりあえずこれでいきましょう。きっとQ 先生が手直ししてくれるわ。
เอ่อคุณนายเหรอหมายถึง ซีรีส์ตัวนั้นปะ
無礼な質問はやめなさい。
<coughs> พ่อหนุ่มอย่าถามอะไรเสียมารยาทแบบนั้นสิ
魔女の小屋は今建設中よ。
กระท่อมแม่มดกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
その豪華な姿を見れば
อีกไม่นานเธอจะต้องตะลึงกับความงดงามของมัน
きっと呆然とするでしょうね。これはあなたへの試練。
นี่คือบททดสอบของเธอจงอุทิศพลังของเธอ
大魔女の領地建設に
เพื่อสร้างอาณาเขตของแม่มดผู้ยิ่งใหญ่เถิด
全力を尽くしなさい。
เอ่อ
若者は歩き続けた。
ชายหนุ่มเดินต่อไปและสังเกตเห็นรูปปั้นอันงดงาม
すると魔女の領地には
มากมายในอาณาเขตของแม่มด
よくできた彫刻がたくさんあることに気づいた。
นี่คืออะไรเขาถามด้วยความสงสัย เออนี่คืออะไรครับ
魔女の敵よ。
พวกนี้คือผู้ที่ต่อต้านแม่มด
魔女の力を欲したせいで
พวกมันอยากได้พลังของแม่มดจึงถูกสาปให้กลายเป็นหิน
石に変えられてしまったの。
อันนี้แม่มดหรืออะไรนะกอก้อนวะเนี่ย
この設定は悪くないわね。
อืมเป็นพล็อตเรื่องที่ไม่เลวเลยนี่
ま、
ถึงฉันจะเพิ่งคิดขึ้นมาเองก็เถอะนะ
私が今思いついたものだけど、
แม่มดควรจะทรงพลังและอันตราย
魔女は強くて危険な存在であるべき。
ความอันตรายนำมาซึ่งความลึกลับ หากปราศจากความลึกลับ
危険ゆえに
ทุกสิ่งในโลกก็ไร้ชีวิตชีวา
謎めいている。でも、
แต่การเสกคนกลายเป็นหินมันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ
すぐ人を石に変えてしまうなんて
คงไม่มีใครอยากจะคบหาคนประหลาดแบบนี้หรอก
ひどすぎたかも。こんな変なやつ、
ถือซะว่าที่พูดไปเมื่อกี้เป็นคำเตือนก็แล้วกันนะ
周りに誰もいなくなっちゃうわね。その言葉を聞いて、
เออเอ้ย
若者は冷や汗をかいた。
กุมหัวเลย
すると、
หลังจากฟังจบเขาก็เหงื่อแตกพลั่กในตอนนั้นเองเสียงหัวเราะของแม่มดก็ดังขึ้นอีกครั้งฮ่าฮ่าฮ่าเชื่อจริงๆเหรอ
魔女の笑い声が再び聞こえてきた。
ฉันแค่ใช้รูปปั้นเพื่อบันทึกช่วงเวลาเท่านั้นเอง
騙されたわね。彫刻にして時間の流れを止めているだけよ。あなたには
รูปปั้นนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการให้เธอช่วยกระท่อมแม่มดของฉันยังขาด
彫刻を完成させてほしいの。魔女の小屋には
สหายตัวน้อยที่น่ารักอยู่
もっと可愛い子たちが必要だから。
คืออะไรทำรูปปั้นเพิ่มเนี่ย อ้าวไปซะแล้ว
さあ、
เอาล่ะพ่อหนุ่ม
魔女の悩みを知った若者よ。
ตอนนี้เธอก็รู้ถึงปัญหาของแม่มด Nicole โคโค่แล้ว
ニコラ・ココは今まさに
ว่าเขากำลังสร้างสถานอาอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองและต้องการความช่วยเหลือจากเธอ
神聖なる領地を建設しているわ。あなたの助けが必要よ。魔女は笑いながら
แม่มด ยิ้มและชงชาให้เขาเธอคิดว่ายังไง
若者にお茶を入れた。
เออ
さて、どうする？
เออ <laughs> อ่ะเราต้องเล่นตามน้ำไปใช่ไหมเนี่ยเอาได้เลยครับเดี๋ยวผมทำตามแม่มดผู้ยิ่งใหญ่ Nicole โคโค่
ちょっと待った。
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิคนแปลกหน้าที่ไหนไม่รู้
独り言を言ってる正体不明のやつだぞ。
ที่มาที่ไปแถมยังพูดเองเออเองแบบนี้เนี่ย
慎重になった方がいいんじゃないか。
เราควรระวังหน่อยไม่ใช่เหรอเฮ้ยไพมอนจำไม่ได้จริงอันเนี้ยเสียงใคร
あれ、
เอแต่ถ้วยชาเนี่ยมันคุ้นๆนะ
でもこのティーカップ
อืมก็มีอยู่คนเดียวครับ
見覚えがあるような。
ถ้าจำเสียงไม่ได้อย่างน้อยก็จำเกี่ยวกับไอ้คุณนายก็ได้นะคุณนาย <laughs> เออสุดท้ายเป็นซีรีส์น่ารักจังเลย
ニコラ・ココ。
อ๋อ Nicole เหรอนิโคล่าโคล่าโคคาโคล่าอ๋อ
あ、もしかして魔女N
Nicole แหละนะ
ニコのことなのか？
正解。
ถูกต้องแล้ว
さっきの物語は
เรื่องเมื่อกี้เป็นไงบ้างล่ะ
どうだったかしら。
เออก็ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องแบบมานั่งคิด <laughs> คิดเสียงในหัวก็คงจะไม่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 แย่มั้ง
どうだったも何も、
เอเมื่อกี้ยังเล่าไม่จบด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ย
まだ話の途中だろ。わ
สรุปว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายหนุ่มกับแม่มดเนี่ย
まだ考えていないわ。
ยังไม่ได้คิดต่อเลยนะสิส่วนที่เหลือรอให้กระท่อมแม่มดของฉันซ่อมเสร็จก่อนแล้วกันนะ
魔女の小屋を修理してから考える。
ค่อยคิดต่อน่ะ ถึงตอนนั้นอาจจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆก็ได้นะ
その時になればまたインスピレーションが湧くかもしれないからね。
私の声が聞こえたということは、
ในเมื่อพวกเธอได้ยินเสียงของฉันแสดงว่าตอนนี้พวกเธออยู่ใน Nod-Krai สินะ
あなたたちは
งั้นรบกวนพวกเธอช่วยรวบรวมของบางอย่างให้ฉันหน่อยสิ
ナドくらいにいるのよね。
เอ่อ
私の代わりに
อะไรเกี่ยวกับรูปปั้นอะไรเมื่อกี้ปะ
ちょっといろいろ集めてくれるかしら。ええ。
ใช่
家を作るのと同時に
ฉันต้องตั้งใจจะสร้างรูปปั้นใหม่ๆไปพร้อมกับการสร้างกระท่อมน่ะ
新しい彫像も作るつもりなの。
แต่ตอนนี้ไม่มีแรงบันดาลใจเลย
でもまだインスピレーションが湧いてこないから、ちょっと
ช่วยไปถ่ายรูปมาให้ฉันหน่อยได้ไหม อ๋อ
写真を撮ってきてもらえないかしら。
ถ่ายรูปหาแรงบันดาลใจได้ครับได้
しょうがないな。
อืมจนปัญญาของคุณจริงๆนะเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราช่วยแล้วกันนะ
オイラたちに任せろ。何かいいものがないか見てくるから待っててくれ。
อ่ะงั้นรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพวกเราออกไปดูว่ามีอะไรบ้างน่ะ
彫像が完成したら
พอรูปปั้นเสร็จแล้วอย่าลืมเล่าเรื่องเมื่อกี้ให้จบด้วยล่ะ
さっきの話を最後まで聞かせてくれよ
<laughs> ให้เวลาคิดน้อยกันนะเนี่ย เออ อ่ะ ค้นหาสถานที่เหมาะๆการถ่ายภาพ เนี่ยเหรอ ถ่ายอะไร ถ่ายปราสาทเหรอ ไม่ใช่ปราสาท มันคืออะไรนะ เนี่ย
な。ん？あれって
หืม
ヤマガラか？
นั่นนกฟินช์เหรอเนี่ย
元気いっぱいだな。
ไหนวะ อ๋อนี่ โอเค ถ่ายเลย ถ่ายเลย เอ่
うーん。
อ ไปถ่ายต่อไปถ่ายต่อไป นี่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  ชิลครับ ชิล
あ、そういえば
อาแต่ว่าไปเมื่อกี้
さっきリスの彫像を見かけたな。
เหมือนจะเห็นรูปปั้นกระรอกด้วยนะ Nicole ชอบใช่ไหมอ่า ถ่ายกระรอกด้วยอ่ะ เออ มีอะไรอีกมีอะไรอีกเมื่อกี้มีนกมีกระรอกแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อืม
マンドラ
แมนดาโกร่าเหรอ เอ้า สู้กับแมนดาโกร่าปะเนี่ย อันนี้ผมมาตีไปแล้วนะครับ ตีน้อง <laughs> อ๋อ ถ่ายรูป ปรับกล้องให้อยู่ในมุมที่ถูกต้อง เอาหันหน้าดิ เอ้ย ไม่ได้ครับ ได้แค่เนี้ย ได้ปะ คุณกับไพมอนถ่ายรูปไปมากมาย
いい感じの写真は結構撮れたけど、
อืมมีรูปถ่ายได้ไม่เร็วเลยนะเนี่ย แต่เหมือนยังไม่ได้ถ่ายด้านหน้าเลยอะ
正面が撮れてなかったみたいだな。うんうん、
รอให้มันหันมาหน่อยได้ไหม จะดีเหรอครับ นั่นไง มันหันมาแล้ว
その感
เออไพมอนถอยถอยไปก่อนเลย
じ。うわ
โอ้ย ช่วยด้วย
ー、
เอามันดาโกร่า
急に飛びついてくるからびっくりしたぞ。
ตีเลย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ
頼んだぞ。
quest แน่นอน เพราะจริงๆ quest มันเหมือนพามาหานาราลีเจนปะ
これでよし。
เออ
写真は
โอเค น่าจะครบแล้วครับ กลับไปหา Nicole ดีกว่า เอาไม่มี ที พี เหรอ ออกเข้าประตูตรงนี้เลยนี่หว่า นี่นี่นี่เข้าเดินเลย โอเค กลับมาแล้วครับ Nicole มาเป็นแสง
ニコ、
อ่า Nicole พวกเรากลับมาแล้ว
戻ったぞ。
もう終わったの？
อืมเร็วขนาดเร็ว
さすがね。
ส่งกันไปพวกเธอแล้วมากเลยนะเนี่ย
ヒヒ、
อืมชมเกินไปแล้ว
写真はどうやって渡せばいいんだ？
ว่าแต่เราจะเอารูปภาพให้คุณยังไงนะ
一旦あなたたちが持っておいて。
อ่าเธอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ฉันจะไปถึงที่นั่นในอีกสักสองวันน่ะ
ふつかごくらいには私もそっちに着くから、
ไว้ถึงตอนนั้นเราค่อยคุยกันเรื่องรูปปั้นนะ
その時にまた
อ๋อโอเคครับ
彫刻について話しましょう。
สองวันในชีวิตจริงปะเนี่ย
本当か？
อ่า โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ
じゃあ楽しみにしてるぞ。
สองวันในเกม มา ง่ายเลย ง่ายเลย โอเค Nicole เอ้ามาตรงนี้เอออะไรอะ เอาอะไรมาด้วยครับเนี่ย อย่าบอกนะอุปกรณ์ก่อสร้าง สวัสดีครับ
ちょうどいい時に来てくれたわね。
อืมมาพอดีเลย อืม
あなたたちが撮った写真、
ฉันพอใจกับรูปถ่ายของเธอมากเลยนะ
とっても気に入ったわ。
น่าสนใจไปหมดเลยล่ะ
どれも興味深い対象ね。
อ่าฉันเตรียมเครื่องมือแกะสลักไว้หมดแล้ว
彫刻道具の用意は
มาลองด้วยกันไหม อ๋อนี่คือแกะสลักเลยเหรอเนี่ย
もうできているから、一緒に。
彫刻道具って
โอ้เครื่องมือแกะสลักเหรอ
ここにあるブロックのことか？
คุณหมายถึงบล็อกพวกนั้นน่ะนะ
そう。
ใช่
彫像は
รูปปั้นอยู่ในหินพวกนี้แหละ
この石材の中にあるの。
เราต้องเอาส่วนเกินออกไปน่ะ
余分な部分を取り除くだけでいいわ。理解しやすいよう、
เพื่อให้พวกเธอเข้าใจได้ง่ายนะฉันได้เตรียมคำแนะนำในการแกะสลักเอาไว้แล้วล่ะ
彫刻の方法に関する説明も作っておいたから、手本を見せてあげるわ。
ฉันจะสาธิตให้ดูก่อนก่อนอื่นก็ตัดแต่งเป็นรูปทรงโดยรวมก่อนนะ
まずは、基本的な造形を大胆に描く。
ไหน What the เดี๋ยวพังหมดเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย
石に書かれている数字は、
ตัวเลขบนหินคือจำนวนที่ต้องเก็บไว้ในแถวแต่ละแถวน่ะ
一つの列に残すべき数を表すの。
แบบนี้แล้วก็แบบนี้อ๋อ
例えばこうやって。
เฮ้ยมินิเกมนี้น่าสนใจ เออ
おお、
โอ้ โอเคโอเคเป็นรูปเป็นร่างละ
だんだんそれっぽくなってきたな。
これでわかったかしら。
เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะพอแกะสลักให้เป็นแบบนี้แล้ว
こうして彫れば基本的な形ができてくるわ。あとはちょっと手を加えてあげれば。
ก็จะเห็นเป็นรูปคร่าวๆละ จากนั้นเราก็จะปรับแต่งนิดหน่อยอะนะ
ほら。
What the
え、
วะ
待てよ、
แค่พริบตาเดียวกลายเป็นแบบนี้ไปเลยเหรอเนี่ย
一瞬まばたきしただけで。え、何がどうな
เอ๊ะมันไม่ได้เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย
ったんだ？
ここは雰囲気だけ見てくれればいいわ。
ส่วนนี้ดูแต่ตาก็พอนะ
偉大な魔女は
แม่มดผู้ยิ่งใหญ่ไม่เปิดเผยความลับของเวทมนต์ง่ายๆหรอก
簡単に手の内を明かさないのよ。
โอ้เปิดเผยไปเราก็คงทำไม่ได้ครับ
とにかく仕上げは私に任せて。
การเก็บรายละเอียดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองแล้วกัน
彫刻の方法は
พวกเธอน่าจะเข้าใจวิธีการแกะสลักแล้วใช่ไหมล่ะ
もう理解してくれたかしら。
งั้นฝากด้วยนะ
あとはお願いね。
ได้ครับได้ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองดู
じゃあ試してみようぜ。
โอ้ my
うわー、なんだよこれ。
อ้ายเดี๋ยวทำไมมันยากขนาดนี้ล่ะเนี่ย
数字難しすぎないか？
ん？
หืมอ๋อ
ああ、ごめんなさい。
ก็โทษทีโทษทีผิดอันนะ
取り違えてしまったわ。
<laughs> เอามาแกล้งเราปะเนี่ย
これは私が作る分。
งั้นเอาโอเคเอาของเธออันนี้อ๋อโอเคโอเค
あなたたちはこっちね。
ว่าแต่อันนั้นมันเลขศูนย์หรือเปล่านะ
び、びっくりした。
โอ้ยตกใจหมดเลย เมื่อกี้เพิ่ง <laughs> อันปักเอก โอเคเดี๋ยวเราก็กด คลิกซ้ายค้างเพื่อทำลายใช่ไหม อ่าฮะ
始まったな。
อ้าวแล้วมันอยู่ไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่
ニコが教えてくれたことは覚えてるか？
ไอ้ที่เป็นศูนย์นี่คือเรา
数字は同じ列に残すべき数を表すんだ。
เราทำลายไปเลยได้ไหม
ゼロだったら
อ๋อนี่คือศูนย์โอเคเอาออกไปหมดเลย
その列は全部消していいってことだな。上の数字がさんだったら
อ่ะศูนย์เอาออกหมด
全部マークしちゃっていいってことだ。
อันนี้ศูนย์อ่ะ แกะไปก่อน ข้างบนศูนย์ก็ศูนย์อ่ะเอาออกไป อ่า เดี๋ยวศูนย์ ทีนี้ทีนี้ผมว่าเราต้องหมุนว่ะ ปาบ อ้าว ตัวเลข อ๋อ โอเค เฮ้ย อันนี้ศูนย์เอาออก เอาศูนย์ออกก่อนครับ วิธีการง่ายๆ อืม เอ่อ สามสามหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย มันโอเคแล้วป่ะอย่างเงี้ย ส่งได้ไหมครับ ส่งไงอ่ะ อ๋อ กด E ส่งเลย ใช่วะ ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องทำลายอันหนึ่งนี่ ร้านตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ
ずっと考えてるみたいだけど、
เอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
オイラが手を貸そうか？
อ่า โอเค มันไม่ต้องส่งครับ คุยกับ Nicole
次はニコに仕上げをしてもらって。
อืม ต่อไปก็แค่ให้ Nicole ช่วยตัดแต่งต่อเนาะ
余分な石は
เอาฮิโซเกอร์ไปแล้วเหรอ
全部取り払えた？
ไหนขอดูหน่อยสิ อืมฮึ ออกไปเป็นรูปอะไรเนี่ย วุดกันลอกตัวเบอเริ่มเลยเหรอ แล้วตัวสองตัวแรกมันตัวกระจิ๋วเดียว อันนี้ตัวเบอเริ่ม อย่าบอกนะว่าลดขนาดได้ โอ้ ไม่ลดหรอก ตัวเบอเริ่มเนี่ย
これで完成だな。
อืมเท่านี้ก็เรียบร้อยสินะ
あれ？
อืม
魔女の小屋だ。
กระท่อมแม่มดนี่
いつの間
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
に。
อันนี้ก็ใช้พลังแม่มดเหมือนกันครับเนี่ย
これが魔女の力。
นี่เหรอพลังแม่มด
若者は
สีหน้าของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ
不思議そうに目を見開いた。
มันน่าทึ่งจริงๆนะเนี่ย
なんて素晴らしい。
やっとこの前の話の続きを聞かせてくれる気になったのか。
อืม ในที่สุดก็เล่าต่อแล้วสินะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชายหนุ่มกับแม่มดหลังจากนั้นล่ะ
こうして幸せに暮らしましたとさ。
ก็พวกเขาใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขเอ้า เฮ้ย อันนี้ตัดจบปะเนี่ย
おしまい。
จบบริบูรณ์ละ
え？
ฮะ <laughs> ครับ สคริปต์เหรอเนี่ย
仕方ないわね。
พวกเธอเนี่ยนะในเมื่อเธออยากฟังขนาดนั้น
そんなに聞きたいのなら最初から話してあげる。
งั้นเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยก็แล้วกัน
あなたの願いを
หลังจากชายหนุ่มอธิษฐานว่าความปรารถนาของคุณก็คือความปรารถนาของฉัน
私の願いにしよう。若者はそう誓うことで
เขาก็ดึง ดูดความสนใจของแม่มดผู้ยิ่งใหญ่นิโคล่าโคโค่ได้สำเร็จ
大魔女ニコラ・ココの関心を引くことに成功したわ。二人は徐々に親しくなっていった。
แต่ในขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนกำลังเป็นไปได้ด้วยดีจู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาลักพาตัวแม่มดไป
しかし招かれざる客が突如として現れ、
บุกพาตัวได้ด้วยเหรอเนี่ย
強引に魔女をさらっていったの。若者が驚いていると、
ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก
新たな魔女
ในตอนนั้นเอง
アリナスが現れ、
อารีนัสแม่มดคนใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้นและทำสัญญากับเขาทำให้เขาได้รับพลังเวทมนต์
若者と契約を結び、若者も魔法を 手に入れた。そそして
What the f หลังจากผ่านการฝึกฝนสุดโหดก็พบว่าเบื้องหลังมีแผนการอื่นซ่อนอยู่
厳しい特訓を経た若者は、今回の出来事の背後に、大魔女ニコラ・ココは
ที่แท้แม่มดผู้ยิ่งใหญ่นิโคล่าโคโค่เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว
なんと宇宙から来た生命体であり、
และเป็นธิดาองค์โตของกษัตริย์
ニャンコ星の国王
เหมียวเทรสที่สามแห่งดาวเหมียว
ニャントラスさん世の娘だった。魔女のふりをした彼女たちの本当の目的は、
พวกเธอปลอมตัวเป็นแม่มดโดยมีจุดประสงค์ที่แท้จริงคือทำให้โลกทั้งใบ
世界中の人々にニャンコ星を信仰させることだったの。偉大なる魔女よ。
หันมาบูชาดาวเหมียวโดยไม่รู้ตัว แม่มดผู้ยิ่งใหญ่คุณหลอกผมมาตลอดอย่างนั้นเลยเนี่ย
ずっと私を騙していたの。
ชายหนุ่มรู้สึกราวกับหัวใจแตกสลาย เสียงของเขา
心が張り裂けそうになり、
สั่นเครืออย่างห้ามไม่อยู่
若者、もう帰りなさい。
กลับไปเถอะ พวกเราชาว
にゃんこ星とあなたたちは
ดาวเหมียวกับพวกเธอถูกลิขิตให้ต้องทำสงครามกัน
いずれ戦う運命にあるの。
เราเป็นศัตรูกันมาตั้งนานแล้ว
私たちは、魔女は背を向けた。
แม่มดหันหลัง ไม่ยอมให้ใครเห็นน้ำตาที่เอ่อล้น
誰にもその涙を見せないように。しかし
ในดวงตาของเธอ แต่ชายหนุ่มกลับ
若者は勇敢にも
ก้าวออกไปอย่างกล้าหาญ
魔女の腕をつかみ、
และคว้ามือของแม่มดไว้ พร้อมทั้งสาบานว่า
決して別れないと誓った。
จะไม่มีวันไปจากเธอ
魔女は
แม่มดรู้ซาบซึ้งในความมุ่งมั่นของเขาจึงตัดสินใจแปรพักตร์
若者の決意に心を打たれ、反旗を翻す決心をする。
เนื้อเรื่องก็ยัง skip อยู่ดีนะเนี่ย
ちょうどその時、
ในตอนนั้น
若者を助けたアリナスは
อารินัสที่เคยช่วยเหลือชายหนุ่มกับเลือกที่อยู่ข้างเดียวกับกษัตริย์
国王の側に立っていた。アリナスは
แท้จริงแล้ว
ニャントラスさん世の次女で、
เธอคือธิดาองค์ที่สองของกษัตริย์เหมียวเซียที่สาม
若者を助けたのは
เธอช่วยเหลือชายหนุ่มก็เพื่อกระตุ้นให้พี่สาวก่อกบฏ
姉が裏切るように仕向けて王位継承権を奪い取るため。
เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์ Nicole เล่าเรื่องที่ยาวยืดเต็มไปด้วยความพลิกผัน แล้วก็
とにかく
สุดท้ายในตอนสุดท้ายชายหนุ่มก็
こういう感じよ。最終的に
กลายเป็นแมวกับแม่มด
猫になった若者と魔女は
ชายหนุ่มที่กลายเป็นแมวกับแม่มดได้ร่วมมือกันทำลายแผนร้าย
一丸となって陰謀を打ち砕くの。
จากนั้นก็กลับไปยังกระท่อมแม่มดและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขจบบริบูรณ์
そして魔女の小屋に戻り、世間から離れて平和な暮らしを送りましたとさ。
เราก็ยังโดนสคริปต์อยู่ดี เออ เหมือนเดียขี้เกียจแต่งอ่ะ
めでたしめでたし。
อาจจะเอาเก็บไว้แต่งในแบบหนังสือที่แบบให้เก็บหรือเปล่า อืมดีจังเลยอ่ะ
いい話だな。
ช่างเป็นการเดินทางที่ครบรสจริงๆ
愛と戦いの物語
ทำไมมันดูเป็นคนละเรื่องกับตอนต้นเลยวะ
だ。
仕方がないでしょ。
อืม ช่วยไม่ได้นี่ ทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาสักวันย่อมหลุดพ้นจากการควบคุมของผู้สร้างแหละนะ
どんなものも一度創造されてしまえば、いつかは
หมายความว่ายังไงเนี่ย
創造者の手から離れてしまう。私たち天の使いも、
ก็เหมือนกับทูตสวรรค์อย่างเราเนี่ยแหละ
かつては
ที่ครั้งได้รับมอบหมายให้นำทางมนุษย์
人類を導く役割を担っていたけど、
แต่พอทูตสวรรค์บางส่วนเลือกเส้นทางอื่น
一部の者たちが
สุดท้ายเผ่าพันธุ์ของเราก็ถูกลงโทษ
別の道を選んだことで、たとえ天理であっても、
ถึงแม้แต่กฎแห่งสวรรค์ก็ยังไม่สามารถควบคุมสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาได้
天理が創造したものを完全に支配することはできない。
และนับประสาอะไรกับฉันล่ะ
運命は予測できないものなのよ。
โชคชะตาเป็นสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้แต่ฉันก็ยังหวังว่าจะนำพาผู้คนที่ฉัน
それでもやはり、私が見届けた人たちには
พบเจอไปสู่ตอนจบที่งดงาม
いい結末を迎えてほしい。
แม้จะเป็นตัวละครในนิยายก็ตามนะ
物語の中のキャラクターたちであってもね。一通り物語を語ったら
เอาล่ะ เรื่องราวก็จบลงแล้วและความกระตือรือร้นของฉันก็หมดลงแล้วด้วย
燃え尽きてしまったわ。
คราวหน้าถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆ
今度また素敵な物語ができたら聞かせてあげる。
จะเล่าให้พวกเธอฟังอีกนะ โอเคครับ ก็แปลว่าจบแล้วใช่ไหม ว้าด อืม มันต้องเอาอะไรมาส่งบ้างไหม ผมไปทำ quest อะไรมาหมดแล้วนะครับ อ๋อ เราต้องเอานี้มา อ่านี้ quest แถวนี้นะครับ ก็ คิดว่าอันนี้สายลมโชยจบจนรุ่งลงทันคนบาปด้วยความผิดหันไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ยมันทำไปหมดแล้วแสดงว่าเป็นพวกใน World Quest อะไรครับ ที่ผมเล่นไปในไลฟ์ละ โอเค แล้วก็อันนี้ผมก็ไปเก็บกล่องมาหมดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถกดสร้างได้เลย ทีเดียวเสร็จเลยปะเราเข้าไปได้ไหมอะ
予想外の仕上がりね。
ว้าวนึกไม่ถึงเลยว่าผลงานชิ้นสุดท้ายจะเกินความคาดหมายขนาดนี้เนี่ย
もし誰かがここに迷い込んだら、
ถ้ามีใครหลงเข้ามาที่จริงต้องทึ่งกับพลังของแม่มดแน่เลย
きっと魔女の力に感心するでしょうね。
ถ้ามีใครหลงเข้ามาจริงๆ คุณจะช่วยชี้แนะเพื่อให้ความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริงหรือเปล่า
うーん、
อืม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเป็นคนแบบไหนอะนะ
どんな人かによるわ。
ถ้าเป็นแบบไพมอนนะครับ
導きは
การชี้แนะเนี่ยมักจะนำไปสู่ความโลภและความเกลียดคร้านได้ง่ายนะ
貪欲や怠惰を招きやすいの。あなたたちのように
แต่ถ้าเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อย่างพวกเธอแล้ว
自分の力で道を切り開く人なら喜んで手伝うけど。
ฉันก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วนะ จะว่าไปแล้วไอ้ตรงตีนสะพานมันมีที่แท่นวางสองอันแต่มีรูปปั้นแค่ตัวเดียวเอง
希望をすべて魔女に託して
แต่ถ้าเป็นพวกที่ฝากความหวังทั้งหมดไว้กับพลังของแม่มดเพื่อให้ได้มาโดยไม่ต้องลงแรงแล้วแล้วก็
働かずして何かを得ようとするような人たちは。
まさか
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าจะเสกพวกเขาให้กลายเป็นรูปปั้นนะ
彫刻に変えたりしないよな。
そんなことはしないわ。
ไม่หรอกไม่หรอกฉันจะพาพวกเขาออกไปจากที่นี่แหละ
そういう人たちは
ไปที่แค่แห่งความลับที่อยู่แถวนี้นะ
ここから連れ出して碑文の館に導くの。
ผู้หญิงที่ชื่อเนเฟอร์นั่นน่ะน่าจะรู้วิธีจัดการกับพวกเขาดีกว่าฉันแหละ
私よりもあのネフェルという女性の方が
<laughs> โยนไปให้เนเฟอร์เฉยเลยเว้ย
彼らとの接し方を心得ているはずよ。何の代償も支払わずに
เออดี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  จะได้มาโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรยังไงล่ะ
望みを叶えられるなんて美味しい話はないんだから。
โอเค ขอดูนิดหนึ่งนะครับ นี่สร้างเสร็จแล้ว รับรางวัลเป็น Compass Level ห้าหรอ อ๋อ เลเวลสามครับ อืม โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ อันนี้ เก็บ อืม อืม ผมสามารถที่จะ อ่า เอานี้เป็นรูปปกแล้วกัน สวยๆ โอเค ถ้างั้น จุดนัดพบแม่มดหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากอืม เดี๋ยวนะ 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 ถ้าเราตามแสงไปจะไปเจออะไร อ๋อ พามากินเหรอ
魔女の小屋へようこそ。
ยินดีต้อนรับสู่กระท่อมแม่มดนะ อ๋อ
あら、
ที่แท้พวกเธอนี่เองเหรอ
あなたたちだったのね。今はNod-Krai にいないわ。
ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่ Nod-Krai น่ะ แต่กำลังดูสมิงเครายาวแยกเขี้ยวยิงฟันอยู่ที่ซูเมรุ
スメールでイシュボラントラを見ているの。
มีชาอยู่บนโต๊ะนะ พวกเธอดื่มกันเองได้เลย
牙を剥いているわね。
เอ่อ ยังดื่มได้เหรอครับเนี่ยชงไว้ตั้งเมื่อไหร่แล้วนะ
テーブルにお茶があるから好きに飲んでちょうだい。
ฮะ
何を考えているの？
อืมคิดมากไปได้ การน้ำชาของแม่มดน่ะมีแต่ชาที่ชงเสร็จใหม่ๆเท่านั้นแหละ
魔女のティーポットには入れたてのお茶しか入っていないわ。
ดื่มได้อย่างสบายใจเลย คิดมากไปได้ด้วยนะ
安心して。おしゃべはここまで。
ไม่พูดมากแล้วล่ะ
ドラが飛びついてきたわ。
มันกำลังพุ่งเข้าใส่ฉัน ก็หาชันชัยจริง
ずいぶん勇気があるわね。
ฉันจะจัดการกับมันก่อนนะ โอเค เราดื่มได้จริงเหรอเนี่ย นั่ง
魔女の小屋へ。
อ๋ออันนี้เหมือนเดิมครับ
今はNod-Krai にいない。何をか。おしゃべりは。
เอ แล้วเราเข้าไปในข้างในได้ไหม ไม่ได้ เขาไม่ได้ฝากกุญแจไว้ให้เรา เออ แต่เขาก็แต่งบ้านสวยอยู่เนาะ รอบๆบ้านอะเอาไปเป็นไอเดียใน Series Port ได้นะครับ แต่ผมไม่ไม่แต่งอะไรขี้เกียจ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อ๋อ สร้างรูปปั้นเหรอ What เอามีมินิเกมให้เล่นอีกเหรอครับเนี่ย เอ งั้นขอเล่นหน่อยแล้วกันนะ นึกว่าจะหมดแล้ว อืม จัดการ อืม อืม ยังไงสิ ข้างบน โอเค หมุน อ่า ศูนย์ก่อนเนาะ อืม อืม เอ้ย ไม่โดนนุช โอเค แล้วก็ แล้วก็ อืม มันน่าจะต้องอันนี้ปะ เอ่อ สอง สอง ใช่ไหม หนึ่ง สาม สี่ สอง อ่ะ อีกอันหนึ่งเหรอ หนึ่ง สาม สอง โอเค อันนี้ อ่า เรียบร้อย อุ้ย นกอ้วน อ๋อ นี่ไงที่ผมบอกมันหายไป <laughs> โอเค นกฟินช์เหรอ เอ้า แล้วมันดาโกร่าล่ะ
神というのは天上の存在だが、
เอ๊ะ จะมีหรือเปล่า
たまには地上を歩き回るべきだな。
มีไหม อันนี้ โอ้โห กระรอกเต็มไปหมดเลย ถ่ายรูปหน่อยครับ มา สวย โคตร
止める勇気はあるか？
เฮ้ยผมอุตส่าห์ถ่ายมันดาโกร่ามา Nicole ไม่เอามาตัดจัดสวนหน่อยเหรอ ไม่มีเหรอ เอ๊ะ ต้องไปหาตรงกระรอกนะ เหมือนจะไม่มีแล้วมั้ง แต่มันยังมีแท่นที่มันยังไม่ได้วางอยู่เลยนะครับ แท่นพวกเนี้ย ขอหาดูแป๊บนึงนะ อ่ะ เหมือนจะไม่มีแล้วครับ งั้นก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ Meeting Point อีกสองที่ เดี๋ยวก็มาต่อกันเนาะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ